สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐสุดาพรตาคำค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาว Chutikan Somsaard ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมค่ะ
ค่ะ เราจะมาพูดถึงโครงงานวิทยาศาสตร์ทางกายภาพค่ะ เรื่องการศึกษาสมบัติทางกายภาพของสูตรดิน ที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปเทอร่าค่ะ
ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจนะคะ การศึกษาปัจจัยทางกายภาพของสูตรดิน ที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปเทอร่า โดยคณะผู้จัดทำนะคะ พบปัญหาที่เกิดขึ้นในการปลูกต้นอ่อนทานตะวันค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มีตั้งแต่เริ่มปลูกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดเน่า ต้นเน่า และใบเน่าค่ะ ส่งผลให้ ผลผลิตของเราน้ำหนักน้อยนะคะ คุณภาพไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ใบของต้นอ่อนมีขนาดเล็กค่ะ ต้นอ่อนเหนียว สาเหตุหลักก็คือการเกิดเชื้อราไฟทอปเทอร่าในตะกร้าปลูกค่ะ ค่ะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะ จึงได้หาวัสดุทางธรรมชาติที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปเทอร่า โดยตัวที่หนึ่งนะคะ เป็นตัวของแกลบดำค่ะ แกลบดำนั้นมีค่า พี เอช เจ็ดจุดห้า เป็นด่างค่ะ และยังไม่มีอาหารเพียงพอสามารถให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ และอีกตัวนะคะคือใบมะรุมค่ะ ใบมะรุมนั้นมีผลึกของสารอัลคาลอยด์ที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปเทอร่าได้ค่ะ และยังมีธาตุไนโตรเจนสูง ที่ทำให้ใบของต้นอ่อนทานตะวันมีความใหญ่ จึงทำให้ต้นอ่อนทานตะวันมีความหวานค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ เพื่อหาอัตราส่วนของแกลบดำและใบมะรุม ที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปเทอรา เพื่อให้ต้นอ่อนทานตะวันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับสมมุติฐานนะคะ แกลบดำนั้นมีค่า พี เอช มากกว่า เจ็ด ค่ะ เป็นด่าง และยังไม่มีอาหารให้เชื้อราสามารถเจริญเติบโตได้ ส่วนตัวของใบมะรุมนะคะ มีผลึกของสารอัลคาลอยด์ที่มีสมบัติการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปเทอร่าค่ะ
ที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวแปรต้น อัตราส่วนของแกลบดำและดิน และอัตราส่วนของใบมะรุมและดิน ตัวแปรตามการลดลงของเชื้อราไฟทอปเทอรา ตัวแปรควบคุมนะคะ ได้แก่ปริมาณน้ำ ปริมาณดิน ใบมะรุม แกลบดำ อุณหภูมิ และ สถานที่เพาะปลูกค่ะ
ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเราก็จะประกอบด้วย ดิน แกลบดำ ใบมะรุม ท่อ พี วี ซี มุ้ง เมล็ดพันธุ์ ฟอกกี้ อิฐ กระสอบหนาทึบ ตาชั่ง ใบมีด ตะกร้าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ทำการศึกษาการปลูกต้นอ่อนทานตะวันของ นายณรงค์ อยู่เกต และคณะ เรื่อง ผลของวัสดุเพาะกล้าและการแช่เมล็ดที่มีผลต่อการผลิตต้นอ่อนทานตะวัน หนึ่งจุดสอง นำผลวิจัยข้างต้นมาต่อยอดและทำการศึกษาต่อ หนึ่งจุดสาม หาข้อมูลของแกลบดำและใบมะรุม ขั้นตอนที่สอง สองจุดหนึ่ง ออกแบบอัตราส่วนของดินและแกลบดำทั้งห้าสูตรผสม สองจุดสอง ทดลองปลูกต้นอ่อนทานตะวันโดยใช้ดินทั้งห้าสูตร สองจุดสาม ทำการปลูกโดยใช้เมล็ดหนึ่งร้อยกรัมต่อหนึ่งตะกร้า สองจุดสี่ ใช้ตะกร้าในการทดลองทั้งหมด สามสิบ ตะกร้า สองจุดห้า บันทึกผลการทดลอง ขั้นตอนที่สาม สามจุดหนึ่ง นำใบมะรุมมาปั่นโดยอัตราคือ ใบมะรุม สองขีด ต่อน้ำ หนึ่งลิตร สามจุดสอง ในครั้งที่หนึ่งและสอง แบ่งตะกร้าเป็นห้าชุด ชุดละสามตะกร้า ครั้งที่สาม แบ่งตะกร้าเป็นสองชุด ชุดละสามตะกร้า สามจุดสาม นำดินผสมในน้ำใบมะรุมใส่ตะกร้าทั้งห้าชุด โดยในการทดลองจะแบ่งเป็นสามครั้ง ขั้นตอนที่สี่ สี่จุดหนึ่ง ทำการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน โดยใช้ดินในอัตราส่วน สี่ร้อย กรัม แกลบดำ แปดร้อย กรัม จำนวน ห้า ตะกร้า โดยใช้เมล็ด หนึ่งร้อย กรัมต่อตะกร้า สี่จุดสอง บันทึกการทดลอง ขั้นตอนที่ห้า ห้าจุดหนึ่ง ทำการปลูกต้นอ่อนทานตะวันโดยใช้อัตราส่วนของดิน สี่ร้อย กรัม ต่อแกลบดำ แปดร้อย กรัม ใช้เมล็ด เก้าสิบ กรัมต่อหนึ่งตะกร้า ห้าจุดสอง บันทึกผลการทดลอง
สำหรับการทดลองครั้งที่หนึ่งนะคะ เป็นการหาอัตราส่วนของแกลบดำและดินค่ะ การทดลองครั้งที่สองนะคะ เป็นการใช้อัตราส่วนของดิน สี่ร้อย กรัม และแกลบดำ แปดร้อย กรัม โดยใช้เมล็ด หนึ่งร้อย กรัมต่อหนึ่งตะกร้าค่ะ จากสรุปผลการทดลองครั้งนี้พบว่าต้นอ่อนทานตะวันมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เจริญเติบโตได้ดี ไม่พบปัญหาของเชื้อราค่ะ และต้นอ่อนทานตะวันยังมีขนาดความยาวที่เหมาะสมที่จะจัดจำหน่ายค่ะสำหรับการทดลองครั้งที่สามนะคะ เราจะใช้อัตราส่วนของดิน สี่ร้อย กรัม และแกลบดำ แปดร้อย กรัม ใช้เมล็ด เก้าสิบ กรัมต่อหนึ่งตะกร้า แช่เมล็ดด้วยน้ำอุ่นเป็นเวลา เก้า ชั่วโมง และบ่มเมล็ดในผ้าขาวบางเป็นเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงค่ะ จากผลการทดลองครั้งนี้พบว่าการใช้เมล็ดในการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน เก้าสิบ กรัมนั้น ใบของต้นอ่อนทานตะวันมีขนาดใหญ่เฉลี่ยความยาว สอง เซนติเมตรค่ะ และกว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ใบที่ใหญ่ที่สุดพบว่ายาว สอง เซนติเมตร และกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ลำต้นมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ซึ่งปริมาณนี้ทำให้ต้นอ่อนทานตะวันไม่สามารถแย่งอาหารกัน และไม่แน่นจนเกินไปค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองครั้งที่ สี่ นะคะ เราจะใช้อัตราส่วนของดิน สี่ร้อย กรัม และแกลบดำ แปดร้อย กรัม ใบมะรุม ห้าสิบ กรัม ใช้เมล็ด เก้าสิบ กรัม ต่อ หนึ่ง ตะกร้า แช่เมล็ดด้วยน้ำอุ่นเป็นเวลา เก้า ชั่วโมง และบ่มเมล็ดในผ้าขาวบางเป็นเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงค่ะ จากการทดลองครั้งนี้พบว่า การใช้เมล็ดในการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน เก้าสิบ กรัม มีใบที่ใหญ่ที่สุดคือ สอง เซนติเมตร และกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ลำต้นมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ซึ่งปริมาณนี้ทำให้ต้นอ่อนไม่แย่งสารอาหารกันค่ะ และไม่แน่นจนเกินไป และสูตรดินนี้มีความหวานเพิ่มขึ้นมากกว่าการทดลองครั้งที่ สาม เนื่องจากใบมะรุมมีไนโตรเจนที่ทำให้ใบของต้นอ่อนทานตะวันมีขนาดใหญ่ ที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ดีค่ะ
สรุปผลการดำเนินการจากการศึกษาปัจจัยทางกายภาพของสูตรดินที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปธอร่านั้น สรุปได้ว่าการใช้ดินและแกลบดำมาประยุกต์ใช้เพื่อลดปัญหาเกี่ยวกับต้นและใบเน่าของต้นอ่อนทานตะวันจากที่มีสาเหตุเชื้อราดังกล่าว โดยอัตราส่วนที่เหมาะสมในการปลูกต้นอ่อนทานตะวันที่คณะผู้วิจัยได้ทำการทดลองปลูกต้นอ่อนทานตะวันด้วยดินและแกลบดำที่มีอัตราส่วนที่ต่างกัน ผู้วิจัยพบว่าอัตราส่วนของดิน สี่ร้อย กรัม ต่อแกลบดำ แปดร้อย กรัม เป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมในการเพาะปลูกต้นอ่อนทานตะวันมากที่สุด และพบอีกว่าการใช้เมล็ดในการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน เก้าสิบ กรัมนั้น ใบของต้นอ่อนทานตะวันมีขนาดใหญ่เฉลี่ยความยาว สอง เซนติเมตร และกว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ใบที่ใหญ่ที่สุดที่พบคือ สอง เซนติเมตร และกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ลำต้นมีขนาดใหญ่กว่าการปลูกด้วยดินปกติ การใช้เมล็ดทานตะวันที่ เก้าสิบ กรัม ส่งผลดีให้ลดปริมาณและลดต้นทุน เกิดผลดีทำให้ต้นอ่อนไม่แย่งสารอาหารกัน และไม่แน่นเกินไป อีกทั้งต้นอ่อนทานตะวันมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เจริญเติบโตได้ดี ไม่พบปัญหาของเชื้อรา ต้นอ่อนทานตะวันมีความยาวเหมาะสมที่จะจัดจำหน่ายค่ะ